ปู่ย่าหรือญาติพี่น้องทุกคนมันก็มีเส้นทางกรรมที่แตกต่างกันไปอยู่แล้ว
ถูกนะ
ครับ
ถ้าเข้าใจมันก็ ถ้าไม่เข้าใจกันแล้วไป
อืม
ช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกมันจะใหญ่อยากรวยอยากอะไรก็จะไม่ตื่นเต้น
อ๋อ
เพราะมันก็ตายเหมือนกับเราเนี่ย
ครับ
มันไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหนเนี่ย มันไม่รู้หรอกโลกวิญญาณเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหน
อืม
มันไม่เหมือนโลกมนุษย์นะ โลกมนุษย์มันยังขอกันได้นะ โลกวิญญาณเนี่ยขอใครไม่ได้แล้วทุก ไม่มีสิทธิ์นะ
ครับ
ทำจากมนุษย์ทั้งนั้นนะ
อืม แล้วอย่างวิญญาณที่เขาหิวโหยนี่เขาหิวโหยจากอะไรครับ
หิวตลอดเวลา
หิว
กินก็ยังหิว
พวกสัมภเวสี
ใช่
ต่างๆเนี่ย
กินอยู่เนี่ยกินอยู่กินเสร็จก็หิวอ่ะ เพราะมันเป็นความรู้สึก
อืม ครับ
มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นความรู้สึกเดียวนะ รู้สึกที่มันออกจากร่างอ่ะ มันมีสองคลื่นน่ะตายจากมนุษย์นะคลื่นสุขกับคลื่นทุกข์
ครับ
คลื่นสุขกับเทวดาหรือพรหม คลื่นทุกข์ก็คือพวกเนี้ยพวกออกจากร่างโดยการเจ็บปวดคือทำกรรมไม่ดีไว้นั่นแหละ ระยะของกรรมคือระยะเวลาที่ทำในโลกมนุษย์ ทั้งดีและไม่ดี โหมันต้องเรียนพุทธศาสนาก็ต้อง ท่านถึงบอกเรื่องศีลสมาธิและปัญญาไง
อืม
ตัวปัญญานี่เป็นหลักนะ
ครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยไม่ได้หรอกครับ
โอ้โห
ต้องพิจารณาบ่อยๆนะ
ครับ
มาทำไม
มาทำไม
ใช่ไหม พิจารณาเนี่ยมาทำไม สวดมนต์ทำไม สวดเพื่ออะไร เนี่ย แล้วมีประโยชน์อะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำประโยชน์จริงๆอ่ะมันก็ต้องมีประโยชน์แหละ เพราะเราต้องรู้ว่า คลื่นการกระทำมนุษย์น่ะ มันอยู่ในโลกเนี่ยทั้งดีหรือไม่ดี คลื่นของพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันและ ในอนาคตหรือพระปัจเจกหรือเราท่านมันก็อยู่ในโลกเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมล่ะพลังงานเราสามารถจะนำมาเป็นประโยชน์ได้เลยอะ เราอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ยืนเดินนั่งนอนนะ กินนอนสวดมนต์นะ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นหรอก แค่อยู่กับพระนี่ก็รวยได้แล้ว
เพราะถ้าทุกคนต่างพิจารณาตัวเองมันก็แทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรเลย
ไม่มีอ่ะ
ครับ
ไม่มี ไม่ยุ่งกับใครเลย
อืม
ถ้ารู้จักตัวเองก็รู้จักคนอื่นหมดละ หลอกเขาได้ด้วย
ครับ
รู้จักตัวเองอะรู้วิธีการหลอกด้วยอะ
อ๋อ
ยกเว้นจะหลอกหรือเปล่านั่นเอง
แล้วการที่เราอยู่เฉยๆและเรื่องราวหรือปัญหาก็ประเดประดังมาที่เรามากมายอย่างเงี้ยนะครับ
ในยุคนี้นะตัวยุคกึ่งกลางๆนะแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ อืม
คุณจะดีเขาก็ว่าคุณจะไม่ดีเขาก็ว่าอยู่แล้วแล้วยุคนี้
ครับ
มันมีคนว่าเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเราจะไปสนใจใครอ่ะ
ครับ
ไม่สนใจฮะ
หลวงตาจัดการกับอารมณ์หรือความรู้สึกยังไงเวลาที่มีคนมา ว่าร้ายในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริงเนี่ย
ไม่ฮะไม่เดี๋ยว คนที่ชอบว่ามันก็ว่าอยู่แล้วนะ ดีมันก็ว่าไม่ดีมันก็ว่าใช่ไหมเราไปสนใจมันได้ยังไง
ครับ
เราไม่สนใจมันเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้ยหลวงตาโดนว่าตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
ครับ
โดนว่าตั้งหนีออกมาบวชแล้ว
โอ้
โดนประจำทุกวันนี้ก็โดนอยู่
ครับ
แต่น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ
เหมือนว่าคล้ายๆว่าเราไม่ได้ไปใส่ใจไม่ได้ไปให้ราคาคุณค่ากับ เสียงหรือคนเหล่านั้นนะครับ
คนที่ว่าเราไม่ฮะ
ครับ
เราคิดไกลๆนั่น เราไม่ได้คิดใกล้ๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไม่คิดหรอกครับ
ไม่ต้องไปอยากเอาชนะอยากไป
ไม่อะ
ให้เขา
ไม่สนใจเลย ไม่พูดถึงเลยอะ
ข้ามไปเลยนะครับ ไม่พูดถึงเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยเวลาเขามาพูดเราก็เฉยๆแล้วก็ช่างมันเถอะก็จบแล้วไม่พูด
ครับ ถ้ามันต่อก็ยาวอีกนะ
โอ้โหถ้าแม้แต่เรานึกขึ้นยังไปเลยทุก
อ๋อ
ไม่นึกดีว่าอยู่กับพระเนี่ย
ครับ
อยู่ว่าพรุ่งนี้ทำไงดี พรุ่งนี้จะเอาไงดีอะไรประมาณนี้
อืม
ชั่วโมงข้างหน้าจะเอาไงดี
ครับ
เรามานั่งสวดมนต์ บันทึกพุทธมนต์ไม่ดีกว่าแล้ว
ครับ อ๋อ
สายใยจะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ คิดถึงแต่ประโยชน์พัฒนาเอาเวลามาพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจเราดีกว่านะครับ
ใช่ ดีกว่าไปคิดเรื่องจุ๋มจุ๋มยิ้มยิ้ม <laughs> ซึ่งมันมีประโยชน์อะไร
ครับ และหลายคนที่ยังข้ามเรื่องราวพวกนี้ไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับหลวงตา
เป็นเพราะยังไม่รู้ว่ากูจะไปไหน
อ๋อ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยแล้วยังไม่พิสูจน์ไม่ออกแล้วว่า ไอ้โลกวิญญาณไอ้โลกมนุษย์ไอ้เรื่องภพภูมิทั้งหลายมันเป็นยังไงประมาณเนี้ย ถ้าขยันฝึกจริงๆอ่ะ เริ่มสัมผัสได้จริงๆอ่ะเริ่มรู้แล้วนะพวกนี้มันจะลดลง เพราะในศาสตร์หลวงพ่อมันไม่มีอะไรมากมีการสวดแล้วก็มีการแผ่ มีการพิจารณาคือจิตอยู่กับบุญน่ะ นะตัวเนี้ยมันสำคัญทีนี้จิตอยู่กับบุญเนี่ยมันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆไง ยกเว้นเราไปหาเรื่อง อารมณ์ไม่ดีไปกระทบมาเราไป ตามคลื่นมันก็เลยตัดคลื่นที่ดีออกไปไง มันก็เลยเรียนไม่รู้สักที จะรู้แล้วก็กูก็ไปแล้ว
รูปอย่างหลวงปู่ก็เกิดมาสร้างบารมีหลายภพชาติใช่ไหมครับก็มีรูปลักษณ์หลายรูปลักษณ์ทีนี้การที่เราคุยกับรูปลักษณ์ไหนคือพลังงานของรูปลักษณ์นั้นใช่หรือไม่ครับ
มันย้อนได้นะตุ
อืม
ตอนที่หลวงตาฝึกกับท่าน เองฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยเองทำตอนนี้นะท่านบอก ถ้าเองมีรูปลักษณ์ในอดีตนะมันจะย้อนไปที่รูปลักษณ์เองในอดีต แล้วมันก็ไปอนาคต
อืม ครับ
ถ้ามีรูปที่เขาสร้างไว้ จะเป็นรูปอะไรก็ตาม จะเป็นกษัตริย์จะเป็นทหารจะเป็นนักบวชอะไรก็ตามมันจะย้อนอดีต เพราะอดีตก็คือปัจจุบันการกระทำปัจจุบันคืออนาคต ถ้าเราทำปัจจุบันมันย้อนตามรูปอดีตแล้วก็ไปอนาคต มันไม่ใช่ธรรมดานะตุ เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย เนี่ยถ้าตุ บวชเป็นนานๆเข้าเนี่ย พออายุมากขึ้นเขาหล่อรูป ไว้เนี่ยนะ โอ้กินไปหลายภพชาตินะรูปนะ เป็นเทวดาก็ยังได้กินอยู่เป็นพรหมเกิดมาอีกสร้างเป็น นักบวชหรือเป็นฆราวาสเนี่ยก็ยังได้พลังงานจากรูปที่เขา
ครับ
มาอธิษฐานมาถวะมาอะไรก็ตามฮะ
อ๋อครับ
เข้าใจไหมอย่างนั้นนะ
อืม
คือธุรกิจบุญของหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นโพธิสัตว์ ท่านอธิบายชัดๆเลย
ครับ
อดีตปัจจุบันอนาคตมันก็ไล่ไปเรื่อยๆเพราะนั้นท่านถึงร้อยปีเกิดทีไง
อืม
ในพระพุทธเจ้าสี่องค์ท่านเกิดตามอายุไข
ครับ
เพราะท่านต้องทิ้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 งไว้ไงท่านไม่รอเวลาหรอก เกิดมาทุกชาติท่านก็ทำฐานเลย พอฐานพอเข้าถึงฐานเข้าถึงอดีตท่านก็ต่อไปเรื่อยๆเลย
เพราะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดก็อยู่กับเมืองไทยมาไม่รู้กี่หลายร้อย
ถูก
ปีผู้คนก็ยังกราบไหว้ยังขอยังศรัทธายัง
ถูก ถูก
โอ้
ก็ยังไปกับรูปลักษณ์ที่ท่านเกิดใหม่อีก
โอ้โห มันคูณไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ขนาดชาติเดียวแล้วตุ
อืม
ถ้าหลายๆชาติเป็นอย่างนั้นล่ะเป็นยังไง ธุรกิจบุญเป็นยังไงโอ้โคตรโคตรเลย ไหลเลยไหลเข้าไปเลยอะ ปัญหาอย่างเดียวจะทนได้ไหมล่ะชาติเนี้ย <laughs> เอาชาติเนี้ยแหละเอาทนเนี่ยทนเนี่ย เนี่ยผู้ดูแลเนี่ยทนได้ไหมชาติเนี้ย
อ๋อผู้ดูแลบอกจะอยู่ถึงวันตายที่นี่เลยครับโอ้โห
ถ้าทนได้คุณก็จะมีรูปลักษณ์ตั้งไว้ข้างหน้าอยู่ เดี๋ยวนี้เขาทำง่ายทำปูนก็ได้ทำโลหะก็ได้ ประมาณนี้เอ้ามันต้องดูคิดไกลๆไม่ใช่คิด วันสองวันหรือปีสองปีคิดหลายภพชาติข้างหน้าโน่น
ครับ คือเส้นทางนี้วัดกันที่ความอดทนนะครับ
ถูกต้องเลยอดทนอย่างเดียวเลย เพราะยุคนี้มันยุควัตถุเจริญตุ
มันทนต่อกระแสทางโลกนี่ครับ
โอ้โหทนหลายอย่างทนกับตัวเองว่ากูจะ
เรามาอยู่มันสวนทางเขา อืม
คุยกูจะเล่นนู่นนะวัตถุมันเยอะไง
โอ้ ครับ สิ่งเร้าที่มันจะดึงเราไปนี่มันมีเยอะแยะมากมายครับ
โอ้โหเยอะเลย อะไรก็ไม่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยถ้าทนได้นะ สงบได้นะ เย็นได้เบาได้เนี่ยสุดยอดเลยฮะ
สงบได้เย็นได้เบาได้
ใช่
ครับ
หยุดให้เป็นเย็นให้ได้ประมาณนี้นะ <laughs>